ไอเอาคนงามก่อนบ่ได้ติ
พรอันบ่งามเด้อเฮ้ยใส่เสื้อกับบ่งาม
คุณน่ะ บ่เห็นหน้านะบ่งามก็ได้มาโดนๆเห็นอันพรีเซนเตอร์เทื่อนึงเนี่ยนะเบิ่ง
สิเข่าท้ายลูก หายกูอันคือผีบ้านี่กูก็บ่อยากเข่าเลยเนาะ
<laughs> พี่ทุกคนดูพรีเซนเตอร์เก็บบักแข้งนะบักแข้งนะทุกคนรู้จักบักแข้งบ่
มะเขือ มะแข้ง
<laughs> บักเขือพวงน่ะนะทุกคนค่ะ บักแข้งนะ <laughs> มาแข้งมาแข้งพี่น้องจ๋ามาแข้ง โอ้ยเสียงหมาแม่พวกพวกเจ้าดีใจแฮงเห็นข่อยมา มาแล้วดีใจพุ่นนะมาแข้ง
มะเขือเอื่อยนั่นตายไปที่ละต้นที่ละต้นจ้ะ มันบวมแดดแล้วก็มาบวมฝน
มัน มันมันพวงมันบ่ใหญ่เนาะแต่ว่ามันหลายมันออกหลาย
จ้ะต้นปลูกอยู่นี่มันบ่มีดินเลยติเอ้ยมีแต่ขี้หินเนี่ย
เด้ เออ มามาหาจับถุงให้
บ่เป็นหยัง
ทุกคน
ว่าสิตอนมันน่ะ หัดย่านมันตายหันตายไปสองต้นละต้นข้างใน
อย่าตอนแดงมักเดี๋ยวมันเบิดมันแก่แล้วมันก็สิเซาเองเซาออกหมากแล้วเราก็ค่อยตัด
ต้นนั้น มันแก่ไปแล้วนะมัน
เออ
อันนั้นมันแก่
เน่เน่เอ่ย
โอ้หามัน
เออมันต่ำ
เนี่ยตายไปที่ละต้นละต้นนี่บ่เหลือหยังละ
อืมมันอันนั้นล้ากินมันกกมะเขือมะแข้งนะล้า
บ่แม่น
ล้ามากินเก่งคือหยังนี่เอ่ย
มันแดดมันแดดแล้วมันก็ฝนตก
เอาต้นทุนเจ้าคืออันสีดับแนวค่ะคักแท้ละบัดนี้
เออ มาบัดนี้ดับเนี่ยมันเพียง
เออเหลืองอ้อยต้อยบัดนี้ <laughs> มาสุดก่อนอันนั้น กำลังงามพันว่ามาสุด
เจ้าเบิ่งของอีเวียดนามเบิ่งพุ่นน่ะ
อืม โอ้ยแม่พี่น้องต้นมะเขือแล้วงามแล้วข้าวโพดได้กินหมากอยู่บอกคือ
โอ้ยกินและเด้อหวานหวานติ
ป้าพี่น้องมาสุดนี่ต้นมะ
ป้าว่าท่านเลยเก็บไปต้มเรียบร้อยแล้ว
ข้าวโพด เหี่ยอันนั้นหมดแล้วเหี่ยวหมดแล้วดับแนวหมดแล้ว โอ้ยหวงเพิ่นน่ะเป็นตะสังแหม ดู
มะเขือก็ตายว่าแหละนะมื้อนี้งามทุกอย่างตายว่าล่ะ
เมื่อก่อนตอนที่มาถ่ายตอนนั้นตอนที่ติ๊กมา คืออันนั้นมีมะเขืออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
มาแน่มะเขือข่อยต้นงามๆน่ะติดตายเบิดเบิ่งแม่
อืม เออ
มันคือเป็นนี่วะ
คือตายเบิดแล้วเอ้ย
ตายบ่เลยบ่เหลือหลังเลย
มะแข้งมามาแข้งว่าซั่นมะเขือม่วง ดูต้นชะอมป้าหมักถั่วพูคืองามแท้เอ้ย
น่ะน้ำมันนี่ก็ตายบ่ล่ะ อันนี้เอ้ยเพิ่งเอ้ยเก็บมาแล้วได้นี่ รีบทานซะ
ถ่ายโลดตัดโลด
ของพูดนะสูงอยู่ด้วยก็อาจ
ทุกคนยอดชะอม ยอดชะอม
โอ้ยกับเพิ่งตอนนะ เอ้ยน่ะเวียนหัวอยู่ไอ้จ้อย
แน่มาแข้งขาว เออมาแข้งว่าซั่นมาแข้งตลอดมาเขือขาว พูดนะ
เออเก็บไปแล้ว
ถั่วพูเต็มเลยทุกคนดูถั่วพู
ดีแล้วมันบางแล้วได้ไม่เก็บเขาหลายเจ้าแล้ว เก็บไปพัดกับอะไรจนบ่อยากกิน
ถั่วพูเออ มาเท้าพันมักกินเอ้ยเก็บเก็บไป
อ๋อมัน พัดสองมือพัดสามมือพัดอันให้จนเบื่อน่ะก็พอมันน่ะจนบ่กิน
ไปตำบักฮุง อืม แล้ววันนั้นเอาไปตำบักฮุงกินอุ้ยแซ่บพี่น้องมักอัน
ตำหุงเนาะติ๊กขึ้นเอื้อแต่หิวข้าวเลยได้นี่ตื่นขึ้นมาเลย
อืมแซ่บ อยากกินแม่เอ้ยอย่าไป ไปอยู่บ้านย่าบ่ได้กินตำบักฮุงไปซื้ออยู่ห้านไทยบ่แซ่บบ่แซ่บแต่ได้หลายอยู่
เจ้าก็เอาไปตำ
อืม
ก็บอกให้เขาเอารถแท็กไอเอารถตามที่หนูบอกนะพี่
กะบ่รู้กะบ่รู้เนาะเอ้ากกอันนั้นไปทั้งบ้านเขาอีกแล้วเอ้ย
ยาหัวมันดอกมีแต่สีฟันถิ่นมันล่ะ
ฟันเบือง
เป็นประโยชน์พี่สัง
ฟันเบืองนั่นโอ้ยต้นมักหลอดแม่เอ้ยสิฟันต้นมักหลอด
เออ สูงถึงเทิงฟ้าพุ่นเนี่ยนะ
เออมันเป็นเครือไงเอ้ย มันเป็นเครือไงกกอันนี้มันหา
อันนี้ก็
มันหาหมองเลือด
แม่งแม่งเริ่มมากินมึงเนี่ยตายไปที่ละงาละงาบ่มีให้โตถ่ายรูปแล้วมารอบหน้า
อืม อืม
เดี๋ยวเอาอันนั้นอันนั้นอันนี้ก็มันสูงเลยเอา
ถั่วพูแม่นมันห่างมันสูงแล้วพี่น้องต้องเอาอันนั้นบันไดมาปีน เพื่อเก็บหมักถั่วพู
มึงเนี่ยตายไปสามต้นเลยอยู่นี่บ่มีให้โตถ่ายรูปละ
อืม หมักถั่วพู
มารอบหน้า ดับแนวไปละปลูกใหม่ เอ้ยบ้านมะเขือใหม่
งามคักงามแน่หมักถั่วพูละอ่อนๆ
แกหมดแม้ถั่วผู้นะ
แม่นแล้วกินผู้เดียวมันสิเอาตลอดใส่กิน
บ้าเก็บให้คนก็ตั้งหลายติกให้ตั้งหลายคนได้เนี่ย
อืม
กินน้ำกับบ่ทันน้ำมันออก
เบิ่งกกมาหุงเพิ่น แต่มันสูงมันเรียวบัดคนน่ะคือมาเตี้ยแท้หา บ่เอ่ย
เออ
เบิ่งกกมาหุงนั่นคือสูงคือเรียวแท้
โอ้ยอันนี้แก่เบิดเสียดายเด้อ
เรื่องเอ่ยทั้งพี่พี่นะบักหลายหมาก
มันแก่เบิดแล้วมันคิดนะ
ทุกคน บ่ทางนี้ทางนี้ ทางไหน
เอาให้ยายแล้วเสียมัน
บ่ลูกน้อยๆนะกำลังอ่อนๆเออใบมันเขียวครับโอ้หลายหลายอันอยู่
เครื่องดีดีตัว
เอาบ่ได้พี่น้องให้เจ้าของบ้าน
โอ้เขาต้องเอาอันนี้ เออเด็ดถิ่มได้ไหมนะ
เขาไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแข่งมาแข่ง
บ้ามันดอกทำไม
โอ้ยเว้าหั่นนา ปุ่นนะต้นชะอมขึ้น
เมื่อน่ะเก็บสองตะกร้าบักใหญ่เลย
ขึ้นสูงหมดแล้ว
แก่ไปเลย
ใครอยู่ทางเหนือจะรู้นะทุกคนต้นหมักหลอดนะนี่กำลังสีออกกำลังสีเป็นหมากแล้วปีนี้มันเป็นแท้เอื้อยหมาก
สองปีแล้วเป็นก็เสีย
เออ บ่เดี๋ยวมันก็เนี่ยมันเป็นอันนี้มาแล้วเนี่ยมันเป็นเครือ
อย่าใส่ปุ๋ยมันได้หา
เออมัน
ใส่ปุ๋ยมาให้ง่าย
เอื้อยขั้นมันเป็นเครือแบบนี้แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ออกหมากแล้วเอื้อยเออมันเป็นแบบนี้
บ่ โอ้ตรงไอ้อันหาใหม่ของลงมาได้ไปเพื่อนเขาอีกละ
เออ เอาเกี่ยวกลับมาบ้านเฮา
อืมมันเมื่อยมัดเลยมัดสองอันเลยได้
เออนั่นแหละเกี่ยวให้มันนมมาทางบ้านเฮา เดี๋ยวมันออกอันนี้แล้วมันก็เอาไว้ขายให้เขาโลด ไว้แพงเด้เนี่ยหมักหลอดนะส่งขายนั่น
เออกินบ่เป็น
เฮ้ยมันสมๆกินกับแจวปลาแดกลงแจวปลาแดกซุกกระแซบดิบกระแซบ
เคยกิน
เคยกินจะกินแล้วจะสิติดใจหมักหยอด
อู้แกเมื่อแต่เศร้าคนหลูอยู่นี่นี่
อืม
ได้เด้อ
เอาไว้ให้แนวตัว
บ่อันนี้มันกินได้ เฮ็ดแนว ก็แม่นอยู่มันก็หลายก็โพดก็เฮ็ดแนว
<laughs> เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ตัวเบิ่งแม่มัน กกอันนี้เนาะ อันนั้น
มะเขือข่อยก็ตายไปที่ละโต
ถั่วพู ผู้น่ะเอื้อยมันอยู่ทั้งเทิงปลายผุนแม่ มะละกอพูนมะละกอแกสุกนะ นกเจาะเบิดแล้วมันสูงโพดเอาบ่ได้แล้วพุ่น
เอ้าหักอีกลูก
มะฮุงหลายมะฮุงก็หลายพุ่น
อันนี้กำลังออกใหม่
มีแต่ต้นบักฮุงพุ่นดู ดูนะ ต้นมะละกอหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ด
เอ้ยกะโค้งมันลงมาแต่บักหลายเลยได้นี่
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกต้นสิบเจ็ดต้น
งัดเสียง
ตับต้นมะฮุงต้นหน่อยอีกต่างหาก ต้นใหญ่สิบหก
สี่สิบต้นน่ะตายไปที่เหลือต้นมันเป็นตัวผู้เลยถอนหินหกต้นนะ
อืม อืมดูพี่แกกำลังออกหมาก
เป็นตัวผู้
สวย
แต่ให้ที่เอาบถึง
ดูพริก
สูงไรก็เอาบถึงเลย
งามแฮง
ก็ว่าเห็ดข้างตั้งเลยเนี่ย